ใครหาตุ้งติ้งสีเหลืองอยู่ไหม อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าสีเหลืองนะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ เป็นห้อยตุ้งติ้งลายซีแบบนี้ อะไหล่เขาจะเป็นสีเงินนะคะ รุ่นนี้ แล้วรุ่นนี้เขาก็จะเป็นหนังสีเหลืองนะ พิมพ์ลายดอกไม้นะคะ น่ารักมาก นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้นะคะ ด้านในของเขา เขาก็จะเป็นช่องหนังนะคะ สีเหลือง ฝั่งนี้ใส่บัตรได้3ใบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ใส่รูปได้1รูปนะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลังตรงนี้1ช่อง แล้วก็ตรงนี้อีก1ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แบงค์ให้ด้วยนะคะ1ช่องตรงนี้ แล้วก็ตัวช่องใส่เหรียญด้านหลังของเขาก็มีนะคะ นี่เป็นช่องใส่เศษเหรียญแบบนี้ ใบเล็กๆน่ารักนะคะ พกพาสะดวก ก็ใครชอบใบเล็กลองดูลองชมได้นะคะ ถ้าใครชอบสีเหลืองนะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ความสูงของเขาประมาณ3นิ้วครึ่งนะ โดยประมาณนะคะ ก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะ ความยาวเขาประมาณ4นิ้วนะคะ ความยาวเขาประมาณ4นิ้ว ความหนาเขาประมาณ1นิ้ว ก็ใครลองดูลองชมได้นะคะ เผื่อใครชอบสีนี้